สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ 21 มิถุนายน 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,522.12 จุด ลดลงไป 15.47 จุด หรือว่าติดลบไป 1.01% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 43,000 ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ค้าปลีก อสังหาริมทรัพย์ ICT การเงิน อาหาร ปิโตรเคมี แล้วก็กลุ่มวัสดุก่อสร้าง โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ BCP ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 1.41% ก็ยังคงได้รับแรงหนุนมาจากค่าการกลั่นที่ปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมา ซึ่งก็มาจากจีนนั้นมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ช่วยหนุนอุปสงค์การใช้น้ำมันให้เพิ่มกันมามากขึ้น ทางด้านของ Tip Holding ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.78% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการออกมาระบุก่อนหน้านี้ว่าเตรียมที่จะให้บริการประกันดิจิทัลเป็นรายแรก แล้วก็มีการตั้งเป้าในส่วนของเบี้ยประกันในปีนี้ว่าจะอยู่ที่ 500 ล้านบาท ทางด้านของมาลี ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรง 7.50% ก็ปรับตัวกันขึ้นมาหลังจากที่เมื่อวานนี้มีแรงขายทำกำไรกันออกมา ขณะที่แนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้ก็คาดว่าจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็คาดว่าผลประกอบการในปีนี้นั้นจะพลิกมามีกำไรได้ ทางด้านของสกายราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.65% โดยทางด้านของการประชุมผู้ถือหุ้นที่ผ่านมานั้นมีการอนุมัติเพิ่มทุนแบบ PP 60 ล้านหุ้นที่ราคาหุ้นละ 16 บาท 80 สตางค์แล้วก็เป็นการขายหุ้นเพิ่มทุนให้กับ 3 นักลงทุนรายใหญ่ ซึ่งก็จะสามารถระดมเงินทุนมาได้กว่า 1,000 ล้านบาท ทางด้านของ JTS ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 10.62% แล้วก็ซีก้าบวกขึ้นมา 3.31% ซึ่งหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเหมืองบิตคอยน์นั้นปรับตัวกันขึ้นมาก็เป็นการเก็งกำไรตามราคาบิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีที่มีการปรับตัวขึ้นมาในระยะสั้น ส่วนทางด้านของ G-Able ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3% ก็ได้รับแรงหนุนมาจากประเด็นข่าวที่ผู้บริหาร 3 รายมีการเข้าซื้อหุ้นเพิ่มเติมอีก รวมกันกว่า 3.1 ล้านหุ้น คิดเป็นเม็ดเงินกว่า 16 ล้านบาท ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็มีอยู่ด้วยกันหลายหุ้น อย่างเช่นทางด้านของ J-Mart ราคาหุ้นติดลบไป 11.23% JMT ติดลบไป 3.13% Singer ติดลบไป 6.54% แล้วก็ SGC ติดลบไป 5.26% ซึ่งราคาหุ้นนั้นก็ยังคงได้รับความกังวลมาจากผลขาดทุนจากบริษัทในเครือนั้นอาจจะไปกระทบต่อการเติบโตของกลุ่มบริษัทได้ ทางด้านของสบายเทคโนโลยีราคาหุ้นติดลบไป 6.36% ก็ราคาหุ้นที่มีการปรับตัวลงมานั้นส่วนหนึ่งคาดว่าเป็นปัจจัยลบเฉพาะตัว ขณะที่ผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าได้มีการเร่งขอสินเชื่อจากสถาบันการเงิน เพื่อที่จะนำมาเทคโอเวอร์ทางด้านของ AS ขณะที่ AS นั้นวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 10.85% ซึ่งก็คาดว่าเป็นการปรับตัวลงตามหุ้นสบายที่ได้รับ sentiment เชิงลบ เช่นเดียวกับทางด้านของ SVT วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 10.90% ก็คาดว่าได้รับ sentiment เชิงลบตามหุ้นสบายเช่นกัน ทางด้านของ KCE ราคาหุ้นติดลบไป 4.88% HANA ติดลบไป 3.70% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่หุ้นเทคสหรัฐเมื่อวานนี้มีการปรับตัวลดลงมา ทางด้านของ CPN ราคาหุ้นติดลบไป 6.20% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมา โดยที่ยังไม่มีประเด็นข่าวลบใดๆออกมา ส่วนทางด้านของ Sun ราคาหุ้นติดลบไป 7.30% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไร หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ ราคาหุ้นนั้นปรับตัวขึ้นมาแรง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ